อนุทิน ชาญวีรกูล คว้าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ด้วยคะแนน สามร้อยสิบเอ็ด เสียง ชนะขาดลอยในการโหวตเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบบการนับคะแนนมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาท เกิดปัญหาติดขัดถึง สอง ครั้ง แต่ผลโหวตออกมาชัดเจน อนุทินได้ สามร้อยสิบเอ็ด เสียง ขณะที่คู่แข่งชัยเกษมนิติสิริได้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียง หลังชัยชนะ อนุทินกล่าวขอบคุณพรรคประชาชนที่ให้การสนับสนุนเต็มที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เสียง พร้อมกับพรรคภูมิใจไทยอีก หกสิบแปด เสียง และพรรคอื่นๆ อีกหลายพรรค นายกรัฐมนตรีคนใหม่ย้ำจะทำงานหนักขึ้นทุกวันให้คุ้มค่าที่สุด เนื่องจากมีเวลาไม่มาก ก่อนตอบสื่อต่างชาติด้วยวลี Move forward to the right action การได้รับเลือกครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการเมืองไทย สะท้อนการสนับสนุนจากหลายพรรคการเมือง โดยเฉพาะฐานคะแนนหลักจากพรรคประชาชนที่เป็นกุญแจสู่ชัยชนะ ฝากกดติดตามเราเพื่อรออัปเดตข่าวสารจากเรา ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ สวัสดีครับ